อ่านตามครูนะครับ อ่านสะกดคำนะครับอ่านสะกดคำ มาสะกด ตัวนี้กันก่อนออานอานไม่เอกอ่านอ่าน สออะสะ กอดอกดหรือกอโอดอกดนะครับสะกด คออำคำนะครับอ่านสะกดคำ มาดูคำแรกนะครับ เกียะ เกียะนะครับ คำนี้คือเกียะเกียะมีตัวกอไก่ใช่ไหมฉะนั้นพยัญชนะคือกอไก่ แล้วสระอะไรจำได้ไหม สระเอียเห็นไหมสระเอียนี่เยอะหน่อยนะมี A มี E มียอยักษ์มีสระอะอย่างนี้นะเขาเรียกว่าสระเอียนะครับฉะนั้นสระเอียเจอกอไก่เห็นไหม วรรณยุกต์อีกมีวรรณยุกต์ด้วยนะฮะวรรณยุกต์อะไรนะครับไม้ตรีใช่ไหมครับไม้ตรีไม้ตรีอยู่ข้างบนมีกอไก่มีสระเอียมีไม้ตรี นะครับฉะนั้นวรรณยุกต์ตรีเวลาเขาสะกดเขาก็จะต้องดูที่กอไก่ก่อนนะดูกอไก่แล้วก็ตามด้วยสระแล้วก็ตามด้วยวรรณยุกต์เขาก็ฝึกสะกดให้เรานะ กอ ก็คือกอ แล้วก็สระเอียใช่ไหมกอเอียเกีย กอเอียเกีย ไม้ตรีเกีย กอเอียเกียไม้ตรีเกีย เกีย กอเอียเกียไม้ตรีเกีย นะครับฝึกให้คล่องนะครับคือเวลาเราเจอคำอย่างเงี้ย มันอ่านว่ายังไงถ้าเราอ่านไม่ได้เราก็ฝึกนี่อย่างเราก็แยกเลยพยัญชนะคือกอไก่สระคือสระเอียแล้วก็มีวรรณยุกต์คือไม้ตรีเห็นไหมเราก็ไล่ตามถ้าเราอ่านไม่ได้เราก็ฝึกอ่านนะฝึกสะกดอย่างเงี้ยกอเอียเกียไม้ตรีเกีย กอเอียเกียไม้ตรีเกีย ถ้าได้คำนี้แล้วคำอื่นก็คล้ายๆกันมาดูคำต่อไป คำนี้ก็คือเพีย นะครับผอพึ่งนะเพียฉะนั้นพยัญชนะคือผอพึ่ง เจอกับสระเอียนะครับผอพึ่งเจอสระเอียเห็นไหมผอพึ่งเจอสระเอียนะ ฉะนั้นวิธีการสะกดก็คือผอเอีย ผอเอียเพียนะผอเอียเพียนะครับ คำต่อไปครับ เปรี้ย อ่านยากโอ้สะกดเยอะเลยคำนี้นะฮะเปรี้ย นะเปรี้ยมีพยัญชนะอะไรปอปลากับรอเรือปอปลากับรอเรือเนี่ยควบกล้ำนะครับเป็นพยัญชนะควบกล้ำนะครับปอปลารอเรือปอรอปอรอและสระอะไรครับสระเอียปอรอสระเอีย แล้วก็วรรณยุกต์คืออะไรคือไม้ตรีนะครับมีวรรณยุกต์ด้วยคือไม้ตรีฉะนั้นเวลาเราสะกดเห็นไหมปอ ปอตัวนี้ก็คือปอปลาใช่ไหมครับ รอรอตัวนี้ก็คือรอเรือ ปอรอนะปอรอแล้วก็สระอะไรสระเอียปอรอเอียเปรีย ปอรอเอียเปรียเนี่ยปอรอเอียปอรอเอียเปรียแล้วก็ใส่ไม้ตรีเข้าไป ปอรอเอียเปรียไม้ตรีเปรีย ปรเอียเปรียไมตรีเปรียนะครับ ฝึกอ่านนะฝึกให้คล่องเลยพอคล่องคำนี้แล้วคำต่อไปข้างล่างบ้างนะครับ เตียง เตียงมีตัวอะไร ต่อเต่าเก่งมากครับพยัญชนะต่อเต่า สระอะไรสระเอียเก่งมากครับสระเอียนะสระก็คือสระเอียมีต่อเต่ามีสระเอียแล้วก็มีอะไรเป็นตัวสะกดงองูเก่งมากครับตัวสะกดคืององูนะอันนี้ก็คือตอเอียงอเห็นไหมตอเอียงอนะฉะนั้นเราเจออย่างนี้เราก็สะกดตามเลยมีตอเต่ามีสระเอียมีงองูนะครับวิธีการสะกดเราก็จะสะกดว่าอย่างนี้ ตอเอียงอนะตอเอียงอเตียงเห็นไหมตอเอียงอเตียงนะครับฝากน้องๆฝึกสะกดให้คล่องนะครับ หน้านี้อาจจะมีแค่4คำแต่ว่ามันเป็นคำยากนิดนึงนะเพราะว่าสระมันจะดูมีหลายตัวนิดนึงนะหมายความว่าผสมกันเป็นสระเนี่ยไหนจะสระเอไหนจะยอยักษ์ไหนสระอีนะครับซึ่งพอรวมแล้วมันก็คือสระอีกับสระเอียนั่นเองพออ่านหน้านี้ได้ไปดูหน้าต่อไปครับ